ใครที่กำลังสงสัยเรื่องบำนาญอยู่ หยุดดูคลิปนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ วันนี้เหมียวจะพาไปเปิดแอปบำนาญที่ เช็คว่าเราจะได้เท่าไหร่ อันนี้เป็นเช็คส่วนตัวนะคะ เป็นข้อมูลที่เอามาเปิดเผยให้เพื่อนๆดูว่า ถ้าเพื่อนๆไม่เช็ค แล้วตอนอายุ หกสิบห้า เพื่อนๆจะช็อกกันแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ จะพาไปเช็คในแอปกันค่ะ
อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่โหลดแอปมาแล้วติดตั้งแอปมาแล้วนะคะ ใส่รหัสที่เดียวกันกับ My Number แล้วนะคะ อินเลยจ้า ถ้าไม่ผ่านก็รออีกสัก ห้า นาทีค่อยล็อกอินอีกรอบนึงแบบนี้นะคะ ก็ถ้ามาถึงหน้านี้ก็รออีกแป๊บนึงค่ะ มาแล้วเข้าได้แล้ว
มันก็จะเป็นหน้า My Number ของแอปนะคะ เราสามารถกดแปลภาษาได้นะคะทุกคน ถ้าเป็น iPhone นะ เนี่ยมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ กดตรงนี้นะ แล้วก็กดแปลภาษานี้เมื่อเมื่อกี้กดไปนี่ต้นฉบับนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดแปลภาษา เราก็จะได้ภาษาที่เราต้องการนะคะ บัตรประกันสุขภาพเนี่ยเราก็อันเนี้ยเราพอเราทำบัตรประกันสุขภาพมันก็อยู่ใน My Number แล้วมันก็อยู่ในแอป My Number ได้ด้วยนะคะทุกคน อันเนี้ยก็จะมีบัญชีรับเงินสาธารณะเงินบำนาญภาษีผลประโยชน์การคืนภาษีการปรับสิ้นปีนะคะ กดเข้าไปอย่างเงินบำนาญอย่างเงี้ย มันก็จะแสดงหมายเลขของเรานะคะ แต่ถ้าเราอยากให้มันแสดงเราต้องกดคลิกสองครั้งนะคะ แล้วก็เห็นไหมมันก็จะมีการ การได้มาซึ่งข้อมูลเที่ยวบินปกติของ เนงกิง เราก็ต้องกดเข้าไปดูนะคะ นี่การยกเว้นภาษี รับบำนาญผู้สูงอายุนี่เริ่มรับบำนาญชราภาพ วันไหนขั้นตอนการเกี่ยวกับเงินบำนาญท้องถิ่น หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วถ้าใคร อันนี้เริ่มรับบำนาญชำระเบี้ยประกัน เข้าร่วมบำนาญแห่งชาติ ตรวจสอบบันทึกเงินบำนาญ เห็นไหมคะเขาก็จะบอกว่าเราจ่ายเงินบำนาญเท่าไหร่นี่ อันนี้เพิ่งจ่ายไปแค่เจ็ดหมื่นเอง เพราะว่าเพิ่งย้ายมานะคะ หน้านี้ก็แปลได้นะทุกคน อย่างนี้เทคโนโลยีมันไฮแล้วไม่ต้องเก่งภาษาเราก็ทำนู่นนี่นั่นได้นะคะ ยอดรวมการชำระยอดกันก่อนปีสองหก ยอดรวมศูนย์นี่เพราะว่าสามีเป็นคนจ่ายนะคะ มันก็จะไปขึ้นตรงของสามีนะคะ แล้วตรวจสอบบันทึกการบำนาญนี่ วันที่ห้ามกราเงินบำนาญ เดือนที่คุณต้องการตรวจสอบ อันนี้ตรวจสอบได้บันทึก เนี่ยค่ะ แสดงอายุที่เลือกนะ ข้อมูลเพิ่มเติม เนี่ยที่จ่ายไปทั้งหมดคือ สี่สิบหก เดือน ข้อมูลเกี่ยวกับสมาชิกบำนาญทั้งหมด สี่สิบแปดเดือน เป้าหมาย ช่วงเวลา เงินบำนาญชาติประกัน สวัสดิการ ประกันลูกเรือ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นประกันพื้นฐานสำหรับผู้สูงอายุเนี่ย เพิ่งจ่ายไปแค่ เจ็ดหมื่น ไม่มีบำนาญสวัสดิการผู้สูงอายุ ไม่มี อ่า บำนาญประกันตน ไม่มีอันนี้เพราะว่าให้จ่ายตามสามีนะคะ เนี่ยเราตรวจสอบได้หมดเลยค่ะ เนี่ยก็จะมีการคำนวณในอนาคตนะคะ นี่กดเข้าไปการคำนวณในอนาคตว่าเราจะได้เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้อายุ หกสิบห้า ปีนะคะ ก็จะได้ประมาณยงมังนะคะ นี่ ยอดนี้นะคะ
Oh my
จำนวนเงินบำนาญที่คาดว่าจะได้รับนะคะ
god.
คือยงมัง เห็นไหมคะ เพราะว่าเราเริ่ม เพราะว่า อ่า เหมียวจ่ายเนี่ย เริ่มจ่ายตอนอายุ สามสิบห้า เพราะว่าไม่ได้เริ่มจ่ายตอนอายุ ยี่สิบ เหมือนคนญี่ปุ่นนะคะทุกคน พอ หกสิบห้า เนี่ย เหมียวก็จะได้ประมาณแค่นี้ แล้วคิดว่ามันจะพอใช้ไหม ทีนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่พอใช้อะ เราคิดว่ามันไม่พอแน่ๆแหละ เราจะต้องทำยังไง มีวิธีไหนที่จะทำให้เรา อ่า รอด รอดไหมอะไรเงี้ย รายละเอียดจำนวนผลประโยชน์ที่คาดหวังว่าจะได้รับ เนี่ย หกสิบห้า ก็ ห้าแสน ถ้าร้อยปีก็ถึงจะ อืม เนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหม มันมีรายละเอียดให้หมดเลย นี่เขาบอกว่ารายได้ประจำปี ให้มาคำนวณว่าถ้าเราเริ่มอายุเท่าไหร่เนี่ย ทำได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็มาเป็นทำมันเป็นตัวอย่างนะ อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำงานก่อนเด้อ นี่